ภาษาดอกไม้ คำพูดเนี่ย เปลี่ยนโลกได้เลยนะ เปลี่ยนชีวิตของคนคนหนึ่งได้ เปลี่ยนชีวิตของคนหลายๆคนได้ เปลี่ยนอนาคตของชาติได้ แล้วก็เปลี่ยนโลกทั้งใบได้ อย่างไม่น่าเชื่อ เขาวิจัยจนกระทั่งสรุปอย่างไร้ข้อกังขากันแล้วว่า การเชียร์การชมเนี่ยเป็นเครื่องจูงใจดีกว่าการดุและการว่า คุณพ่อคุณแม่ทั้งหลาย คุณครูทั้งหลาย หัวหน้าทั้งหลาย จะสอนลูก จะสอนลูกศิษย์หรือสอนลูกน้องก็ตาม อย่าลืมหลักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เกียรติยกใจให้สูงขึ้นก่อน แล้วทำดีเชียร์ทำถูกนิดๆหน่อยๆก็เชียร์ชม เขาจะอยากทำให้ดีมากขึ้นมากขึ้นทำถูกมากขึ้นมากขึ้น แล้วผลลัพธ์ที่ดีก็จะเกิดขึ้นในที่สุด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสว่า วาจาสุภาษิตคำพูดที่ดีเป็นภาษาดอกไม้เนี่ยมีองค์ประกอบ5อย่าง คือ 1 เป็นคำจริง โกหกหลอกลวงไม่พูด 2 ต้องมีประโยชน์ด้วย จริงแต่ไม่มีประโยชน์ก็ไม่พูด 3 ต้องเป็นคำสุภาพ คือยกใจผู้ฟังให้สูงขึ้น แล้วก็ต้องพูดด้วยจิตเมตตา ไม่ได้พูดด้วยอารมณ์โกรธ อารมณ์คั่งแค้น ไม่มี ด้วยใจเมตตามุ่งหวังสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นมา แล้วข้อที่5คือ พูดถูกกาลเทศะ ครบ5ข้อเมื่อไหร่ คำพูดนั้นจะเป็นภาษาดอกไม้ที่ทรงพลังเปลี่ยนชีวิตคนได้ เจริญพร